ใครเนี่ยเฮาว่าดีแล้วเขาว่าเขามาช่อยเฮาว่า
โดย โดย
อืม
เฮาก็ต้องช่างพัฒนาขึ้นไปนั่นแหละบ่แม่นว่าเขามาช่อยเลยเฮงนั่งกินนอนกินโอ้บ่ได้แล้วเฮาว่า
อันนั่นแหละ บ่ได้แบบนั้น
อืมบ่ได้บ่ได้
เฮาบอกปัวเฮานั่นนะเฮาบ่
โดย ต้อง
แม่น
ได้ผิดบ่ได้เลี้ยวกันดอกเฮาบอกซื่อ
ต้องพัฒอ่า อ่าต้องบอกกันแล้ว
อืม
ๆแม่น
ก็ต้องพัฒนา
เข้าใจกันแม่น
ว่าการที่ว่าช่วยเหลือนี่มันบ่ได้มีเข้ามาหาตลอดเว้าง่ายๆซะ
แม่นนะ
เพิ่นช่วยแล้วเพิ่นก็สังเกตเบิ่งว่าชุมเจ้าสิพัฒนาตัวเองบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือบ่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของวาวี Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้วาวีก็ไล่มาอยู่หมู่บ้านนาน้อย เมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาทาง หมู่บ้านสาวรจนาอีกคือเก่าเนาะถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกคือเก่าไปขึ้นไปทั้ง ทั้งเฮือนทั้งชานของเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่
เพราะว่า
ฮะ เทิงเฮือนทั้งชานของเพิ่นเนาะ
สบายดีเด้ อ
สบายดี
สบายดีอ่ะ
โดย
นกนั่น
สวัสดีครับ
อืม
อืม
จะได้ตู้เวียงมื้อนี้
ฮะ
มีข่าวดีอย่างมาแจ้งเพิ่น
เออมีอัน เงิน เอฟ ซี เพิ่นให้มาให้แหละเงินที่ว่าเราได้ซื้อเสื้อไปแล้วมันเหลือว่าซั่นซะ
อืม
อ่าก็คำอยากซื้อให้เบิดก็เบิดแหน่เนาะ <laughs> หากแต่ว่าเอามาไว้ให้เพิ่นใช้อ่าสิ่งที่ว่าจำเป็น
จง ใช่ใช่ชื่อนี่เนาะ
สิ่งที่จำเป็นอืม
อ่า แม่นมันก็บ่หลายปานใดดอกเพราะว่า เราได้ใช้จ่ายไปแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
บ่แม่นนั่น
ก็ยังดี
ความฝันบักล่าสิได้รถถีบบ่จักเลยเนาะ
อืม
จุบบ่จัก
บ่จบ
<laughs> บ่จุบเนาะ
แม่นมีแต่ว่า
อืม
อ่าเรื่องดนตรีปังหำกับเบิ่งไปก่อนหั้นแหละเนาะลางเทื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่น
แม่น
เห็นก็ลางเทื่อเพิ่นอยากซื้อให้เนาะ
แม่น
อันเรื่องนั้นมันก็ค่อยว่ากัน เนาะ
นั่ง
อืม
นั่งหน้า
ดุอยู่บ่เจ้าน่ะฮะ ท้าพัดดุอยู่บ่เจ้าน่ะ คำเว้าดุเว้าแบบไรคำเว้าดุนี่
บ่เป็นบ่หำ
เว้าดุนั่นบ่
อ่าดูมันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะ เว้าภาษาลาวเทิงน่ะ
ตะเวียตะงาน
อืม
อ๋อตาเวียตาเวียตางานอยู่บ่เจ้าน่ะ พัด ฮะ
ตะไปไหมโดยโดยไปไหม
โดยไว้นี่โดยไว้ละ
โดย
โด
<laughs> เออ
น้องน้องยังบ่เป็น
ยไว้นะ
เออเจ้าก็เป็นเว้าเนาะพี่น้องเนาะ
เว้านะ ยังยังบ่เป็นเว้า
เฮาชอนเมื่อวานนี่ก็ไล่คำเติบ
เออ เออคำเจ้าตาเวียงตางานนี่เพิ่นก็สิ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิซื้อรถถีบให้เจ้า
อืมคันดุ
อ่า
บ่
เมื่อวานนี่
ตัก
เท่า
ก็ได้
น้ำตักหยังเนาะ
เท่าที่เราเห็นแบบมาเห็นก็มีแต่น้องผู้นี้เนาะลูกกกเนาะ
ตักน้ำ
โดย
แม่น
เพิ่นก็ตักน้ำตักน้ำตักในอยู่
เออกับ
ตักน้ำ
ได้เนาะ
ผู้หนึ่งอันเด้
เก่งเนาะลาวเนาะ
เพิ่น
อืมตัก
ผู้
กระสมเพิ่นจังได้
น้ำตักในเก่ง
ผู้
คู่อยู่
ผู้นั่นชื่อแนวใดก็ผู้น่ะ
ชื่อเท้าเปิ้น
ทับเปิ้ล
ทัพเปิ้ลอ่า
คนในหมู่บ้านนี่แบบเขาเอิ้นน่ะเท้ากระดัด
แถวกระดัด
อ๋อบ่เอาแล้วกะลัดทัพเปิ้ลหั่นแหละเนาะ
อืม
ใช่กะลัดกะดิดมันจักแนวใดเนาะ
อันนั้นแหละบ่าวโอลีเขาว่าว่าอย่าตั้งชื่อ
มันบ่ม่วน
แบบนี้เด้อว่าบ่งามว่ะให้ชื่อชมโชคชาเขาว่า
อืม
อืม
ผู้ใดเอิ้นก็แบบให้นะแบบเขาเปลี่ยนชื่อมันบ่งามบัดนี้ถ้ากัน
เออ สมโชค
แม่น
บ้าน
ผู้นี้มีโชคบ่
แม่น
เว้าดีชื่อให้น่ะมีโชค
เราว่าว่าแต่น้องเราออกมาก็มีแต่เขาช่วยเหลือตลอดว่าเอ้ยเอ้ยว่า
อืม
อ๋อ
ตั้งชื่อนี้เด้อว่ะ
โดยโดย
อืมแม่นเลยเนาะ
อืมน้องสมโชค
อืม ได้ทอดได้บ่ไข่ได้ผัดบ่ไข่
ได้ตอนเช้านี่ก็ช่องน้อยเฮา
อ๋อ
อืม
พอดีก็เราว่าอยากกินผักอันนี้แหละเฮาไปชื่อมาให้
อ๋อ เพิ่นบ่ได้ไปก้านมิงแข้งบ่เมื่อคืน
บ่
อา
การให้อายมันนั่นแหละ
โดยโดย
เอาแต่เครียดเอาแต่ป้าเมื่อคืนเฮาก็ตากแดดไว้แน่เฮาก็ได้
อ๋อ
อืม
ค้างไว้ในหม้อนึงนั่นแน่
อื
อืม
ม
พวกป่าพวกเขียดทำบ่
พวกปลาปลาดุกนี่กินบ่ได้เด้เนาะ
บ่คลำนะ
ปลาข้อบัดกินได้ปลานิลกินได้บ่
แม่น
โอ
อื้ ม
อืมกินได้ แต่ละหมู่บ้านคือว่าได้คลำบ่คือกัน
แม่น
มันสิ อันนั้น
เขียนน้อยก็กินบ่ได้
โดย
บ่กินบ่ได้เขียดอะคำกินบ่ได้เขียดมะนาวกินบ่ได้
กินได้แต่ กินได้แต่เขียดจะนา
แม่นเขียด
อา
อ๋อ
นาอย่างเดียว
เขียดโม่เขาหันเนาะ
อืมบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละเจ้าจังแบบว่าคล้ายๆคนเมื่อยเบิ่งแบบว่าคล้ายๆคนแบบ
เมื่อย
ขาดเลือดว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
อ่า
ขาดเลือดขาดสารอาหาร
เมื่อวานนี่ก็กินข้าวจนอยาก หมดเลยแหละนี่ค่ะ
เจ้าน่ะบ่
อืม
แม่นกินข้าวอย่างเดียวได้อายเอ้ยบ่ยากกะอาหารนั่นเฮา
เอ่
อื
อ
ม
เฮาได้กินยานี่ เราให้กินเทื่อช่องบวงเด้อว่าเช้าเย็นเช้าเย็นเรา
อืม
แบบว่าคืออั่นลูกเจ้านี่เฮาเว้าเว้าแบบนี้นี่เพิ่นจักอยู่บ่นี่
อืม
บ่อยากฮู้จักได้อายเอ้ย
อ๋อ
บ่ล่ะบ่จกปากบ่ล่ะ
เพราะว่าเห็นเด็กน้อยมาเล่นนำนี่เฮาถามเพิ่นคือจักภาษาลาวเพิ่นได้เข้าโรงเรียนเนาะ
จักเขาได้เข้าโรงเรียนเท่าลูกเฮานี่แหละอาย
อ๋อ
บ่ได้มีปุ่มบ่ได้มีช่างนั่นน่ะเฮาจึงอุกเฮาก็
อื
นี่แหละ
ม
อ่า
เฮาจึงอยากให้เขาเรียนนั่นเขาก็ให้อยากเรียนทั้งมวลเห็นหมู่ไปเช
โดย
อืม
ลๆแม่ว่าอยากไปเรียนบ่มีหยังลูกเอ้ย
อืม
อื
เฮาว่า เงินคำก็บ่มีดิอีกจักหน่อยเจ้ายอกเขาได้
ม
เฮาเว้านั่น
อ๋อ
เนาะ
เรากินบ่หลายแล้วเถอะ ช่องชามพันเราก็เอานะนี่นะ
อ๋อ
อืม
เรากินนั่นคู่มือนั่นได้เฮาบอกให้เราประหยัดเฮา
โดยโดย เจ้าสิปลูกอยู่บ่ผักข้อยสิซื้อผักมาให้เจ้าปลูกสิปลูกอยู่บ่
ปลูกอยู่ดอกอายเอ้ย
อ่าเว้าลองเว้ากับเพิ่นอยู่หาเพิ่นสิขุดเป็นบ่เจ้าขุดหนานผักเป็นบ่เจ้าเว้าภาษาลาวเทิงเจ้าให้
เป็นน่ะตะเอ่ออากีโจบุกอุโจโต เป็น
เออ
อืม
เราก
เออ็
ให้แล้วบอกให้เฮา
อืม
แม่ว่า เฮาอยากได้รถทีบว่าพอ
อืม
เจ็บไข้ได้ป่วยเลย
เงินบ่บ่พอติ
แม่น
เออไปไปตลาดเมื่อวานนี่บ่
เงินนำห้าเชนเมื่อวานนี่ก็
อา
อีกจักหน่อยบ่จุบชงจะได้อะอยากได้เกิบอีกโอ้ยเฮาว่ะ
อืม
เมื่อล่ะลูกเอ้ยเฮาว่ะ
เกิบยังบ่มีเนาะ
บ่
อื
โดยโดยเออ
ม
มาล่านั่ง
เกิบก็ชี้ชิบหาชิบ
เอาอันอันนั้นลง
นั่งดีๆล่ะนั่งคือแม่นี่ล่ะ
นั่งลงจับดีลูกเออ
อืมนั่งคัตมาธินะ
แม่น
อืม
เกิบก็เฮาถามชี้ชิบหาชิบยาได้ลูกเอ้ยชงอีกหน่อยชงเจ้าบ่จุบแล้ว
อืม
ชักยาในเฮาว่าชื่อเข้าชื่อเพชื่อคุ
อ๋อ
ซื้อข้าวให้ลูกน้อย
แม่น
อ๋อซื้อหลายอันหลายแนวแน่เนาะ
ชื่อดอกไผ่นั่นก็ช่องเชนชี้ชิบพันเลย
โอ
ขอนำเขาลุดอีกเขาลุดให้ชี้ชิบพันเหลือช่องเชนเฮาเลย
้ อืม
ยังเดี๋ยวนี้ยังเหลือเงินเชนนึงเฮาก็
โดยโดย
อายรีว่าอีกจักหน่อยจ้างรถเขาทุกชาวชีได้เหรอ
คือคือว่าทางเฮือนย่านี่ก็บ่ได้มีไฟฟ้าบ่
บ่เขาว่าอย่าเอาเข้าทั้งมวลนะบัดนี้แหละ
โอ้ บ่มีเงินเอา
บ่ ลูกก็
เท่าไรเพิ่นเอาไฟฟ้าเข้าเฮือนนี่
หมื่นป้ายไปแล้วอาย
โอ้หมื่นปลาย
เป็นเงินนะ
เงินบาทนี่เนาะ
แม่น
แท้จริงมันก็ใกล้อยู่ได้เนาะ
เด้เสาอยู่เทิงหัวนี่หากแต่ว่าหาก
ใกล้ๆนะ สายไฟบ่ฮอดอันสะบ่ฮอดสามเมตรซ้ำเนาะ
เนาะ คือแพงแท้
จักแล้ว
คือว่ามันอยู่แถว
แพงน้ำหม้อบ่
ชนบทบ่คือว่าแนวใด เราก็บ่รู้เนาะตัวนี้เนาะ
อืม
บ้านเฮาน่ะแบบ ถ้าลักไฟมันไกลถือว่าแพงเนาะ คันอยู่ใกล้ๆนั่นก็สิบ่ฮอดบ่ฮอดซ้ำหมื่นเนาะ
โดย
อืม
แบบนี้นะมันสิน้ำหม้อน้ำหยัง
หากคือว่านะหากคือเฮือน มันหากอย่าแพงนะมันเป็นหม้อใหญ่นะดุนเขาเฮ็ดออกมาใหม่เฮือนบ่เวียงก็หมื่นปลาย หมื่นหกหมื่นหกหมื่นเจ็ดนี่แหละ
แบบเขาใส่หลายอย่างเนาะมีกันช็อตกันอันหยังบัดนี้นะ
โดย
แม่น เขาลงมานั่นก็มีการช็อตแต่ต้องได้เชียร์เงิน ห้าหกเชนนี่แหละ
อืม
อืม
โดยโดย
เชียร์เงินนั่น
เฮาบ่บ่มีเงินเนาะ
แม่นเขามีหม้อใหญ่แล้วได้เขา
เพราะว่า
บ่ได้ช็อตดอกว่าเอ่ย
อ่าสามครอบครัวอยู่หมู่นี้นะ ทั้งเฮือนย่าเพิ่นน่ะก็เฮือนป้าเพิ่นน่ะก็เฮือนเพิ่นนี่บ่มีไฟฟ้า
แม่น
แม่น
ว่าง่ายๆอ่ะแทนที่ไฟฟ้านี่
คนอื่นน่ะมีหมด
อ่า
คนอื่นก็บ่มีทั้งมวลเอาไปทางคุณนั่น
จนนั้นทาง
อืม
บ่แม่นทับเฮา
บ่อยู่หมู่นี้หั้นนะอยู่หมู่นี้น่ะสิมีแต่สามเฮือนเจ้านี้บ่มีไฟฟ้า
แม่น
มีแต่ใช้ไฟโคมมาซื่อ
นี่ก็ใช่ดอกไผ่แบบนี้แล้วจ้ะ
อ๋อ
ฉันเฮาบ่อยากได้แล้วเมื่อวานนี้เอาดอกไผ่ก่อนเผื่อลูกให้ใครแน่
พอได้เยือง
แต่อยู่ห้องแน่แม่น
อ๋อให้
อืม
บ่ได้ออกมานี่อีกเป็ดมันหนาวกลางคืนก็ได้
ตอนค่ำกลางคืน กลางคืนออกมานี่มันหมัดลมพัดเนาะ
อืม
แม่นอาย
อืม
เฮาจึงได้ชื่อดอกไผ่เมื่อวานนี้แนวใดก็ต้องชื่อเฮาว่า
โดยโดย
มันจำเป็นอีกจักหน่อยบ่เห็นหุ่งเฮาว่าเท่าอันเดียว
อืม
อืม
ซื่อๆนี่ก็บ่อยากแจ้งปานใดเฮาว่า
อืม
เป็นพวกแฟบพวกสบู่มันยังยังน่ะมีอยู่บ่ เคยใช้อยู่บ่
มีเมื่อวานนี้เฮาชื่อถุงหนึงห้าหกพันนี่แหละ
เจ้าซื้อมาถุงหนึ่ง อืม
อายโอลีก็ชื่อมามื้อนั้นก็หมดแล้วเฮาตบ้
โอ
ขี้ตกช่างแน่ตบผู้น้อยนี่คู่มือเรา
อื
นั่นแหละ
ม
ทายนี่
มัน จึงมาต้องพยายามซักผ้าอ้อมเฮาเอามันบ่มีผ้าอ้อมก็
แม่น บ่ได้มีดอกผ้าอ้อมเมื่อวานนี้ก็
จะเอาผ้าใหญ่แบบนี้แหละต้องหมั่นซัก
อยากชื่อเมื่อวานแบบมันเพลงโลนึงมีสิบช่องอันแบบเงินบ่จุบเลยย่าเฮาว่าเฮาอยากชื่อ
อืม อื มโดยโดย
ย่าชื่อช่างกินแน่บ่แม่นใช้หมดเฮาก็
โลนึงเท่าไหร่นะ สี่สิบบ่ห้าสิบ
สี่สิบห้าสิบนี่แหละอ้ายเฮาถาม
เขาอ้อมนะ
ประมาณนี้
เมื่อวานแม่น
โลหนึ่งประมาณสี่ห้าสิบพี่น้อง
มันเป็นบางร้านเฮาบ่ได้ถามหมดดอกเงินบ่มี
อืมมันก็เป็นบางล่ะ
บ่ถ้าสมมุติสมมุติว่าแบบ ถ้าเราซื้อว่ามันก็แพงเติบเนาะมันนั่นน่ะ ถ้าเอื้อยไปซื้อเอาใครอยู่แบบเอื้อยเราจักต่อบัดถ้าว่าเขาบ่ลดให้แบบนี้น่ะ
อืม แม่น
อีหลีได้
อืม
เอาบ่อยากลด
บ่แม่นเว้าได้เนาะ
อันนั้นแหละอ้ายโอลีเขาชื่อเมื่อวานนี่ก็เฮาชอบมึงปู้เฮาว่าอยากตกช่องล้านปลายพุ่นล่ะ
แม่น อืม
เราเว้านั่นเข้านั่นโลนึงสิบห้าได้เอ้ยเอ้ยว่ะ
อ๋อบ่ได้ไปซื้อเท่าไหร่จ้ะ
เว้า โลสิบช่องสิบชามหั
<laughs>
อืม
นเฮาคอนำเขา
เราแบบว่าเป็นคนพื้นที่แนวใดก็เขารู้
แม่น
เขาฮู้เนาะเขาฮู้ว่าเราอัน
อยู่แล้วหั้นนะ
อย่างเคยแต่
ลำบากเนาะ
โดย
ขอรุดต่อลงนำเพิ่นเนาะ
โดย
แม่
เพิ่นก็รุดให้
ยามมีหน่อไม้หน่อมันน่ะมีห้อยมีช่างก็เฮาเอาให้เขา
แม่น แม่น
อืม
แบบว่า
เฮาคิดใช้เฮาว่าเฮาบ่มีนี่แหละเฮาบ่มี
อ่า
อืม
ยามแบบว่าเจ้าไปหาอยู่หากินได้ก็พอได้ป้อนได้ยื่นเพิ่นเนาะ
เฮาจึงขอ แม่น
ก็เลยเพิ่นก็เลยเอาให้
อืม
เออ
เฮาจึงขอได้เฮาก็
อืม
โดย ยังดีอยู่แบบว่ายังดีบ่อนใดดีแต่ว่า ลูกผัวเราก็ถึงสิมีคนมาช่วยมาหยังก็เราก็ยังได้รู้จักไปหาอยู่หากินมาให้เมียให้หยัง
แม่น
อ่าบางคนบัดว่าลางคนเราตามที่เราสังเกตเบิ่งในบางบางครอบครัวเราเคยไปช่วยบัด
มีแต่นอนท่าได้เนาะ
ถ้าว่ามีคนไปให้แบบบ่อยากเฮ็ดหยังหั้นนะ
นอนท่า
แม่น
อ่าแม่นนอนท่า
เยอะว่ะ
เรา
อืม
อยากกิน
ก็ เฮาก็
บ่ไล่แบบนั้นน่ะ
เฮาก็เว้าว่าเออใครแน่เฮาว่าดีแล้วเฮาว่าเขามาช่วยเฮาว่า
โดย โดย
อืม
เฮาก็ต้องช่างพัฒนาขึ้นไปนั่นแหละบ่แม่นว่าเขามาช่วยเลยเฮงนั่งกินนอนกินโอ้บ่ได้แล้วเฮาว่า
นั่นแหละ บ่ได้แบบนั้น
อืมบ่ได้บ่ได้
เฮาบอกผัวเฮานั่นนะเฮาบ่
โดย ต้อง
แม่น
ได้ผิดบ่ได้เลี้ยวกันดอกเฮาบอกซื่อ
ต้องพัฒอ่า อ่าต้องบอกกันแล้วก็
อืม
ๆแม่น
ต้องพัฒนา
เข้าใจกันนะแม่น
ว่าการที่ว่าช่วยเหลือนี่มันบ่ได้มีเข้ามาหาตลอดเว้าง่ายๆซะ
แม่น
แม่นนะ
เพิ่นช่วยแล้วเพิ่นก็สังเกตเบิ่งว่าซุมเจ้าสิพัฒนาตัวเองบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
เออ
อ่า
เพราะว่าสิขยันบ่หรือจั่งใดเนาะ
แม่น
ขยันสู้ต่อไป
ลางเทื่อต่อไปเว้าบ่ได้ลางเทื่อในอนาคตลางเทื่อเพิ่นอยากให้คือเราบอกหั้นแหละปลูกผักปลูกหยังเนาะลางเทื่อพอได้ขายให้ลูกให้
แม่น แม่น
ก็แม่น
เต้าไปขายอยู่ตลาดนี่ก็ได้
ตลาดก็ใกล้ๆเนาะ
แม่น
แม่น
อืม
ขายก็สำบายอยู่ย่างไป
อ่า
เราก็เคยย่างไปก็ตามเขาให้
ขายก็ได้นะ
อืม
แม่เอ้ยถุงจักพันเนี่ยถุงสิบพัน
อืม
แม่เอ้ยบางเทื่อก็ เขาเห็นเลือต้นเล็กน้อยถุงชาวพันเขาเอาให้มื้อนั้น
อ่า
ว้าว
อืม
นั่นแหละเดี๋ยว
แม่นไผเอาให้หลายลูกเอ้ยเขา
ทางว่าเวียงขึ้นมามื้อหน้าเดี๋ยวสิซื้อในผักในหยังขึ้นมาให้ปลูกหรือว่าหมักตอกหมักแตงปลูกไว้
แม่น
พอได้อั่น
พอได้เก็บพอได้กินเนาะ
พอได้เก็บ
แม่น
ลางเทื่อฉุกเฉินเนาะ
มันยากบ่มีผ้านี่ล่ะย่านไก่เคียคือคู่มือนี่แหละ
แม่น อื
อืม
เฮ็ดหัวบ่
ม
ผ้าสะแลมนี่บ่
โอ้ผ้านี่ใครเนี่ยเฮ็ดหัวก็บ่รอดไอ้ไก่เคียตลอด
อืม
อื
ปลูกประ
ผ้าลำว่า
ม
ชัง
ซั่นซะผ้าลำผ้าสะแลมนี่มันต้องอัน
อืม
ต้องขังเนาะพกแยงพวกหยังได้
เพราะว่าไก่กามันอยู่ในบ้านเนาะ
แม่น
แม่น
คือว่านั่นแหละ
ลูกไก่ลูกช่างเคียคุย
อืม
อืม
ก็บ่ได้ละมันก็บ่ใหญ่ละ
โอ้
เฮาปลูกอยู่บักเผ็ดแต่ว่างั้นจักได้ต้นมดไก่เคีย
ยังดีอยู่ยังว่าดีใกล้ห้วยเนาะเพิ่นไปหาปลาหาหยังเนาะคำ
อืม
แม่น
ว่ามันไกลบ่อนทำมาหากินแน่แบบว่าหาก้านหาเยื้องแน่นี่แฮ่งสิลำบากแล้วเลี้ยงลูกบ่ใหญ่
แล้วเลยเนาะ บ่อยู่นี่นั่น
คู่มือแล้วเราไปบางเทื่อเราเมื่อยแล้วเนาะเขานอนก้อนเราก็ได้ บ่
อืม
บ่ไปบ่ได้กินคือมื้อนี้แล้วเราไปได้หลายเลยตากแดดอยู่ในเฮาก็กินประหยัดเถอะโตหนึ่งช่องโตปลาก็ได้
อืม
อืม
ปิ้งเอา
โดยโดย
ก่อน
สัตว์ป่าหลายบ่อยู่แถวนี้คือแบบมันอยู่ใกล้ภูใกล้หยัง
บ่มีอยู่เห็นเขาเอาอันนั้น จักโตยังในเฮาบ่ฮู้จักบ้านเขา โตเลนโตประชักนั่น
อืม
เอ
นะ
อื
อ
เขาได้มาแล้วก็
ม
เขากินเฮาก็ชวนหลายเฮาบ่ได้ดอกผัวเฮาบ่ได้ไปทางพุ่น
อืม
บ่ได้
บ่
อืม
ยาม
บ่ได้บ่ได้ไปทางภู
ภาคเชพุ่นแม่น
อื
มันอยู่
ม
อืม
ทางภาคเชพุ่น
โดย
มีแต่หากินตามห้วยตามห้องนี่แหละ
หาบ่ไปไกลบ่มีรถบ่มีรางเนาะ
แม่น
อืม
อันนั้นแหละ
อืม
ลูกเฮาจึงว่าว่าคันใดรถถีบอะใครแน่ มีข้าว เปลือกหน่อยหนึ่งก็ได้เอาไปชี้ละหอยัดใช้รถไปละเราเว้านั่น
อื
อืม
ม
รถไฟฟ้าก็ยังใครแน่เลยเนาะมันยังได้ใช้กันเป็นชอบกันยังได้อยู่เนาะ
แม่นอายเอ้ย
รถถีบนี่เดี๋ยวเติบหนึ่งได้ปั่น
เห็นเลย
ให้ระมัดระวังอะนะเด็กน้อยออกทางนี่มัน
รถหลายช่ำเนาะ
รถเขาแล่น รถหลายว่าซั่นซะ
อืม
เด็กน้อยเป็นลูกเฮาไปขี้ดื้อช่ำ
อืม
บ่มีรถก็ยากอ้ายใครได้มีรถถีบใครได้พอได้ เอาของเอาช่างไปขายในตลาดนี่ไปขายๆแน่
อืม
อืม
โย ขอโทษขออภัยพี่น้องเลยกล้องลบกล้องล่มครับผม
พอได้ปั่นไปขายเนาะ
จับไม้เด้บ่บ่อยเจ้าก็จับไม้นี่
แม่นอ้าย
พอได้แบบง่ายๆเฮาก็บ่ได้ย่างเพิ่นย่างไปเพื่อสิ
มันล่ม
เมื่อยอย่าง
ฮอดก็โอ้ ก็ไกลพอสมควร
ข้อยอยาก มา บางเทื่อได้ของได้หน่อไม้มาผัวไปบางเทื่อไปหาผัวก็ไปหาหน่อไม้หาหน่อมันน่ะ เฮ็ดใช้ถุงยางไปขายก็อยากย่างก็พอเล่ง
อืม
อืม
บางเทื่อก็ผัวเฮานึ่งข้าวท่าตอนเย็นก็เฮาไปนำลูกเฮาถือไป
อืม
เจ้าใส่เจ้าใส่ก็ยังบ่ฮอดเนาะ
หาบไป แม่น บางเทื่อขาย ขายบ่ขาดก็มีบางเทื่อก็เอาให้เขาเลย
อืมอืม
ให้เขากินเลยเขาก็ได้
หน่อไม้นะ
แม่นหน่อไม้ข้าวนั่นแหละ
อื
อืม
หน่อไม้ก็ชะหน่อไม้ไล่นั่นแหละ
ม
ยามนี้ก็มีบ่ซะหน่อไม้
โอ้บ่อยากมีเลย คือผัวเฮาหามันนั่นก็อีหลี่ล่อเลยได้ช่องนอชามเนาะ
เป็นหน้าแล้งเนาะ
อื
เป็น
แม่น
ม
หน้าแล้งบ่ค่อยอยากมี
อันนั้นละเฮาว่าเฮาได้ลูกยามนี่เป็นยากคล่ำไอ
โดย
ได้หน้าพ่นไปใครได้มีกบมีช่างกบกินได้
อะไร
อืม
กบนั่น
สตั๊บกัน อะไรละ อ่ะโอเคพี่น้องไว้ต่อต่อต่อแล้วกัน
อืม
ขัดข้องทางเทคนิคจะหน่อย
คือว่า ผัวเจ้าอันไปก้านเมื่อคืนนี่ติ
แม่นไอ
อืม มื้อนี้พากันกินข้าวเที่ยงนะบ่
กินละกินกับข้าวกินปลานั่นแหละเจวปลาดุกนั่นแหละ เรากินได้เฮาแบบปิ้งปลาง้อเฮา
อืม
โอ
อืม
เฮากินบ่ได้หม้อไผ่หม้อมันเฮ็ดกินก็ได้
้
เขาบ่ให้ปนกินอีกยันติดพยาธินั่นเลย
อืม อืม
โอ้แสดงว่าคลั่มแห้งเลยเนาะหม้อก็ยัง
เนาะ กฎเกณฑ์แบบว่านั่นโพดเนาะ
โอ้สุดยอดเลย
ย่านพิษว่าซั่นซะย่านพิษกรรม
หม้อของเจ้ากับส่วนของเจ้าบ่
แม่นของไผของมัน
อ๋อแบบว่า
เข้านี่ก็คันหนึ่งแหละก็เฮาเอาข้างล่างพุ่นเอาอยู่ถึงเอาให้เขา
อืม
เอ้า
เขา
หนึ่งเนี่ยได้
เอาย่านมัน
แบบว่าเขากินทั่วทีมบ่
แม่น
เออยันคนกินนั่นน่ะมาจกร่วมกัน
โอ้
นั่นเด้
เพิ่นตั้งคลัมมาดีเนาะจะพอนั่นแหละเจ้าจังเมื่อยนะ
นั่นแหละเพิ่นเมื่อยเพิ่นแบบบ่ค่อยมีแฮง
แม่น
ขาด
เพราะจังว่าเมื่อยบ่ค่อยมีแฮง
บางเทื่อเขากินปลากินช่างเลย ติ๊บไผติ๊บมัน เด็กน้อยเขาบ่ฮู้จักยังไงบางเทื่อก็เฮาต้องได้เชียงเขียดหน้าปิ้งไว้ก็เชียงไว้อีกจักหน่อยลูกรักกินแห้งแต่บ่มีหยังกินช้ำต้องได้เชียงไว้
อืม
เด็กน้อยบ่ฮู้จักยังแม่อยากกินเดี๋ยวนั้นแม่ดีอยากกินเดี๋ยวนี้โอ้ยตายแล้วเฮาต้องได้เชียงไว้ต่างหาก
อืม โดย
บ่ให้เขาเห็นอีก
เลย
มัน
เราก็บ่อยากกินปานใดน่ะก็เฮาเฮ็ดให้กินนั่น
นั่งอยู่ใช่ไหมนั่งอยู่นั่งเลยดิ
เมื่อเช้านี่ก็ไข่เฮาทอดให้เขา
อืม
เมื่อวานนี่ก็เฮาต้มใช้น้ำหลายๆนั่นแหละให้เขาจำกินเอา
บ่เวียงมีให้เนาะเลยนะ นับจกจากกระเป๋าเลยพี่น้องเว้ยแม่นั่นเซอร์ไพรส์อันบักล่าซื้อรถที่บ่จังเลยแม่นเนาะ
มันบ่จุบหรอกเนาะ
บ่จบบ่
แม่นเพราะว่าเงินเพิ่นให้มากับพันหนึ่งอ่าแต่ว่าบ่เวียงเอาไปซื้อเสื้อผ้าให้น้องๆเพิ่นแล้ว
โดย
อืม
ยังเหลือเงินอยู่สี่แสนบาทนี่ก็ยังหลายเติบแล้วนี่เพราะว่า
โดยเนาะ
ไว้เครื่องใช้เครื่องชอยเนาะ
เวลาจำเป็นเนาะ
เวลาจำเป็นพี่น้องเอ้ยหนึ่งแสน
ก็พอได้ซื้อหัดซื้อนี่เอาไว้
สองแสน สามแสนสี่แสนอ่ามีแต่ว่าเงินนี่ก็จากทางเงิน เอฟ ซี ฝั่งไทยจากอ้ายฝั่งไทยพุ่นแหละ
อืม
ที่ว่าเพิ่นนั่นให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้เพิ่นอยากทำบุญว่าซั่นซะตอนแรกก็ว่าสิซื้อข้าวหั้นแหละหากแต่ว่าเบิ่งในคลิปในหยังบัดคือข้าวว่าทางทีมงานเฮาเอามาให้เพิ่นอยู่แล้ว
ข้าวเพิ่นยังพอมีกินอยู่
แม่นยังพอมีกินอยู่แล้วก็บัดนี้แหละอ่าคิดว่านั่นแหละก็มีแต่ว่าเอาเงินมามอบให้เพิ่นแล้วก็
ให้เพิ่นชื่อเนาะ
อ่า ซื้อเครื่องใช้เครื่องชอยเครื่องที่จำเป็นเพิ่นอยากไปซื้อผ้าอ้อมมาหยังหรือว่าแนวใดก็
แล้วแต่เพิ่น
แล้วแต่เพิ่นนะนะมีแต่ว่าเอา
อืม สิถือฉีดยาแล้วแต่เพิ่น
ยังเหลือเงินอยู่สี่แสนเงินพันหนึ่งนะ
อืม
โดยอ่ามอบให้เพิ่นเลย
ใจเด้ออายเอ้ย
โดยแล้วก็มีแต่ว่าให้เจ้าขอบบุญขอบคุณทั้งอ้ายอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นเพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกนามหรอกอ่าขอบบุญขอบคุณเพิ่น
จะได้บ่ล่ะได้บ่ดีใจวัน
นมมืออยู่ลูกนมมืออยู่
มาถือเลยเงิน
อ่า
อืม
นมมือขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่
ตัด มันมัน
อ่า
นมมือขึ้นละนมมือขึ้น
ขอบใจเด้อเอื้อย
อ้ายอ้ายฝั่งไทย
อายพังไทย
โดย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงมี เงินมีคำหลายๆพุ่นแหละ
โดย
อืม
อ่าขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะความเจ็บบ่ให้ได้
เออแม่นขอให้อยู่ดีแม่น
ความไข้บ่ให้มีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
อืม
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 ว่าซั่นซะในหน้าที่การงานปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
อืม แม่น
เนาะ
แม่น
ที่เพิ่นให้มาในมื้อนี้ก็ให้คืนสู่โตเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าหั่นแหละเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่น
โอเคพี่น้องเอ้ยทางทีมงานเฮาก็โอ้ลมก็ล้นเติบว่าซั่นซะ
แม่น
ให้ขึ้นมาเยี่ยมมายามแล้วก็มาพลิกอ่าให้เพิ่น
แม่น
อ่าพลิกชีวิตเพิ่นขึ้นมาอีกหน่อยหนึง
พลิกชีวิตเพิ่นขึ้นมาชุบชีวิตเพิ่นขึ้นมาน้อยหนึ่ง
เนาะ โดยถึงว่าเฮาสิช่วยหยังบ่ได้หลายก็ส่ำที่ว่าส่ำเฮาเฮ็ดไร่ว่าซั่นซะ
อืม แม่น
แม่น
ทำให้เพิ่น
บางคนบัดว่าอ่าทีมงานคือบ่พากันเฮ็ด <laughs> เฮือนเฮ็ดชานน่ะเราโลดโว้ยครับมีเงินหลายเฮายังอยากเฮ็ดให้เนาะ
แม่นแบบ
อืม
อ่าก็อยากให้
บ่ต้องรอแบบผู้ใหญ่ช่วยเนาะสมมุติเราไปถ่าย
โดย
แม่น
แล้วเราช่วยรถมันน่ะ
ว่าคือว่าทางทีมงานเฮาก็บ่แม่นถึงว่าสิมีเงินถุงเงินถังปานนั้นหั้นนะ
อืม
ก็พอ
ช่วยไล่ก็เล็กๆน้อยๆถ้าบ่มีอะผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าถ้าบ่มี เอฟ ซี ช่วยนี่ก็
แม่น
จกเงินนำถุงให้เทื่อสิบเทื่อซาวนั่นก็พอเพิ่นได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกเพิ่นเฮาก็
แม่น
ส่ำที่เฮาช่วยได้เนาะ
แม่น
โดย
บางคลิปก็ห้าสิบ ห้าสิบมันก็หมดหลายเติบเลยเนาะ
โอ้
อืม
โดยบางคนก็ว่าเป็นหยังคือบ่ซื้ออั่นข้าวต้มขนมให้แหน่เด็กน้อยเด็กน้อยหลายก็บางเทื่อเฮาให้ก็บางเทื่อเฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปก็มี
มา
อ่าบางเทื่อบางทีนะ
แม่นแม่นแม่น
ให้หลังกล้องก็มีเนาะบัดนี้นะ
พี่น้องเอ้ย โดยโอเคบัดนี้เนาะทีมงานเนาะ
โอเค พี่น้องเลย
ล้นเติบมีแต่ว่าบอกชวนกันลูกเต้าก็พยายามบอกให้เพิ่นเว้าภาษาลาวนำเด้ออ่ามีแต่ว่าจั่งใดก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ลางเทื่อลางทีมีหยังก็จั่งสิเข้ามาหาใหม่เนาะ
อืม เลย
อ่ะสบายดี
สบาย
สบายดี
สบายดีล่ะ
ดี
สบายดีเนาะ
โดยอยู่ดีมีแฮงเนาะ
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้ก็สิได้ขอจบคลิปลงพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมาฮอดนี้ก็บ่าววีก็สิขอจบคลิปลงขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดซุผู้ซุคน